ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม มาต่อกับ Red Zone ในด่านท้ายของอาทิตย์แรกน่าน่าจะยังไม่มีมาเพิ่มนะ มาเจอกับลอร์ดสลักรอบสองก็จะเป็นเน้นสีสีเหลืองแล้วสีเหลืองจะเจอเยอะหน่อย จะเจอสีเหลืองถึงสองรอบ รอบนี้ที่ไม่ต้องเอาไปก็คือ มีเขียวเหลืองแดง ฟ้าเขียวเหลืองแดงฟ้า ใส่เขียวเหลืองแดงฟ้าโอเค ต้องจำก่อนไม่งั้นเดี๋ยวลืมนะเขียวเหลืองแดงฟ้าเขียวเหลืองแดงฟ้าเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งกดเริ่มนะถ้าทำทีมกีนิวกีนิวอย่าเลย <laughs> เฮ้ยแต่กีนิวมันรอดนะแต่ผมไม่เอาดีกว่าผมอยากจะใช้ทีมแบบดีๆตอนท้ายเหมือนจะเจอสีแดงเขาจะเน้นสีสีฟ้าแต่เจอฟ้านิดเดียวอ่ะฟ้าฟ้านิดเดียวพอ จะเอาโกคูไปก็ได้จะทำโกคูแฟมอีกรอบหนึ่งได้ไหม เหลืองเจอเยอะเพราะฉะนั้นต้องเน้นแดงใช่ไหมดูก่อนว่าแดงตัวไหนเยอะๆบ้างยังไม่ อี ซี เอ ยังไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะตัวเนี้ย เอ่อเบจิโต้ โกคู ยู ไอ ทำทีม <laughs> จักรวาลเจ็ดเหมือนเดิมก็ได้นะจักรวาลเจ็ดผมว่าพ่อทุกสถาบันจริงๆอ่ะโอ้ยผมว่ายังไงก็ได้ว่ะยูนิเวอร์แซลซาก้าดีกว่าไม่รอบนี้ไม่เจอเพียวไซย่าไม่ต้องเอาตัวนี้ไปเอ๊ะเล่นไงดีวะ ไม่ก็จัดทีมยูนิเวอร์แซลซาก้าเอาแล้วก็ไปเล่นแต่แม่งหาตัวผู้นำก็ต้องเป็นจีเลนนะเนาะถ้าจะเล่นจริงๆก็ต้องจีเลนอีกสองตัวใส่เป็นอะไรดีวะ เหลือง ไม่เดี๋ยวสุดท้ายก็เจอแดงเยอะก็ต้องใส่ฟ้าไปหนึ่งตัวฟ้า บูเหรอบูก็เก่งนะแต่มันไม่ได้ขนาดนั้นตามนี้ <laughs> แล้วก็ใส่ ยู ไอ ไปอีกตัว ดก ยู ไอ ไปอีกตัว ไปสีฟ้าซูเปอร์ ยู ไอ มึงใส่มาเยอะๆหน่อย นี่แหละ ยู ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ่อมีอะไรใส่ได้อีกไหม ไม่มีหรอ โอเคไม่มีปัญหาครับไม่มีตัวเขียวชนะทางเนาะ มาสลักสามตัวสลักรอบต่อไปเจอสีเหลืองก็ต้องใช้สีแดงแล้วกูมีสีแดงตัวเดียวด้วยนะครับ ตายโหงแล้วโอเคเล่นสีเหลืองก่อนแล้วกัน เล่นสีเหลืองก่อน เอามันให้ตายเลย มันตีเยอะใช่ไหมก็เอามันให้ตายก่อนเลยแล้วกันโหม่วงแม่งอยู่หน้าเพียบโอเค เออเออโอเคเอ้ยชิวอยู่ชิวอยู่ด่านแรกเหมือนยังตีไม่แรงนะมันจะไปหนักเอาด่านสุดท้ายอ่ะ มันจะไปหนักเอาด่านแบบตัวบอสอ่ะ ตัวที่เป็นลูกน้องไม่น่าแรงเท่าไหร่โดน โดนตีไปยังอยู่โดนหลักสิบอยู่เลย ใช้เรื่อยๆจัดการมันไปก่อน เอ๊บถ้าเอาตายได้เลยก็ดีนะ จะได้ไปตีตัวหน้า อืม perfect instinct ต่อยจุกตาย ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยชีวิตว่ะหกปีแม่งอะยังจะเป็นตัว The Back ของซีรีส์นี้อยู่ ยังเป็น The Back อยู่นะครับ หลบไป ชึบโอเคเฮ้บขอไม่เขาไม่ห่อ อือสีฟ้าเบาเลยทีนี้ จริงน่าจะไปยิงตัวม่วงก่อน ไม่เป็นไรยิงฟ้าก็ได้ อืม โอเคเบ จัดต่อครับเบอีโวเบ evolution เชิบโอ้โหเบนี่ตีรัวๆเลยเว้ย ไปโกรธใครมาไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึงโอเคแล้วโดนลด defense ไปด้วยครับดีมาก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 โอเคดีมาก แต่ไม่เอาเน้นตัวท้ายไปเลยโอ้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 ไม่ได้ว่ะ โอ้โอ้มันไม่ได้ว่ะ เพราะว่าตัวสีแดง ตัวนี้น่าจะฆ่าได้งั้นผมเน้นไปตีตัวนี้เลยแล้วกัน ผมมั่นใจใน ยู ไอ ไม่ใช่ ยู ไอ เขาเรียกว่าอะไรมั่นใจใน Go Fleet Miracle Universe เซเว่น อืม จัดไปครับย่อพุ่งไปเลยโอ้ Miracle Universe เซเว่น อุ้ยเรียบร้อยไปเด้เรียบร้อยไปเด้โอ้โหเรียบร้อยไปเด้ อืมอืมอืม Perfect Instinct จุกไป ทำไมมึงถึกจังวะไอตัวนี้โคตรถึกเลย ก็คือไอตัวนั้นฆ่าเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วชิลแล้ว บึม ลบโอ้โห โอ้โหมึงโดนตีโคตรหนักเลยโอเค ไปครับผู้เฒ่าเต่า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 แต่จริงๆให้ผู้เฒ่าเต่ายืนหน้าก็ได้นะแต่ไม่เอาดีกว่า ต้องให้โกคูยืนว่ะ ไม่เป็นไรเรามีศิษย์สำนักเต่าเยอะอยู่ ศิษย์สำนักเต่ามีสองตัว <laughs> เรามีตัวกันตายมาหลายตัวมาก เออ แล้วโกแล้วโกเพื่อนดกเพื่อนนี่ก็ได้อยู่ อืมเรียบร้อย โอ้ไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วยเองเองถึกมาจากไหนวะ โคตรถึกอะ ถึกมาจากไหนวะ อะถึกมาจากไหนตายครับโอเค ต่อไป สีเหลืองนะครับ โอเคเบจิต้าเปลี่ยนร่างครับโอ้ เบจิต้า evolution evolution มาแล้วไปโอเค สีอู้ชีพหายแล้วดิ ลด attack ก็ไม่ได้ด้วย ต้องเล่นเงี้ย สักรอบไหม สักรอบไหมเดี๋ยวผมเพิ่มพลังป้องกัน turn หนึ่ง ให้ให้ให้รอบนี้ ใช่ไหม เพราะว่าถ้ามุดยิ่งด่านหลังๆเราจะไม่ยิ่งยิ่งไม่ได้ใช้ใช้เลยแล้วกันมา <laughs> ใช้เลยแล้วกันมา
オラは別に
ไปใช้เลยแล้วกัน
正義のヒーローでも何でもねえ。
เออเซกิโนฮีโร่ เออ
けんどな、
จัดการเลย
仲間を傷つけるやつは
ใครทำร้ายเพื่อนฉันแล้วก็ฉันจะไม่ยอมยกโทษให้เออทำร้ายฉันเกินไปแล้วไอ้เกมนี้ต่อยมันซะเลย
許さ
เออโหแม่งล้านห้าเองต้องให้เพื่อนมาใช้ว่ะ ต้องให้เพื่อนใช้จริง โอเค ดีแล้วเราใช้ของรอบนี้ไปก่อน โอ้ผมลด Attack มันไม่ได้อะเสียดายมาก ถ้าลด Attack ได้มันจะง่ายกว่านี้ เหมือนเทอร์เลสรอบที่แล้วอ่ะมันมันลด Attack ได้อ่ะ เนี่ยลด Attack ไม่ได้แม่งเอ้ยไม่มีประโยชน์เลย ไม่มีความหมาย <laughs> ไม่มีความหมายมากมายจริงๆ โอเคไปสุพรีมยิงเลยเอาให้มันให้ตายเออนั่นแหละ critical ครับหลบสวยโอเคเทอร์เลสมันใช้มา Dark Twin Star หลบสวย หลบสวย นั่นแหละดีมากครับ Full Power ไป Final Flash อืม เอาเข้าให้ครับล้านล้านแปด แล้วมีสีเหลืองสองตัวจะแพ้ทันเนี่ยสุดท้าย สองตัวอันตราย สองตัวอันตราย อืมยัดไปอีกรอบโหทำไมมันยากมันต้องยากกว่าเทอร์เลสแหละเทอร์เลสมันเป็นด่านแรกอะเนาะ เฮ้อเฮ้ย โอเค ใช้เลยก็ได้นะโอ้มันฮิวได้อะเนี่ย เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้กับเราอะ สีแดงจัดการ สีแดงจัดการไปเดี๋ยวเก็บตัวนี้ไว้ใช้ในรอบสุดท้ายได้อยู่ ยังจะมาฮิวอีกนะ ยังจะมีฮิวอีก เฮ้อหลบ โอ้ฮิวโอ้ฮิวไม่หนักฮิวไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ฮิวไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ <laughs> ถ้าฮิวน่าเกลียดเหมือนด่าน วี ดี ยู ซี อย่างเงี้ยก็โกรธอะ ฮิวมันไม่มันไม่มันฮิวไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ สามล้านหลบ หลบ แล้วก็ห้าล้านหนึ่งครับ ต่อยขึ้นไหม ก็บอกเลยว่า ใครไม่ได้เจ็ดปีก็ใช้หกปีผ่านไปก่อนได้นะครับเออมันยังเป็นอีกหนึ่งด่านที่ใช้หกปียังยังยังสู้ได้อยู่ หกปียังเอาอยู่อยู่หกปีก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมยังรู้สึกว่ามันก็ยังเก่ง เก่งอยู่แม้จะอาจจะไม่เก่งเท่าเจ็ดปีแต่มันก็ยังถือว่า top tier อยู่อะก็ยังถือว่า top tier อยู่ครับ มันก็คือยังเก่งอะ <laughs> โอเคผู้เฒ่าเต่าใช้ไปเลย อย่าบอกนะเราใช้ทีมเขาเรียกว่าทีมจักรวาลเจ็ดแบก ทีมจักรวาลเจ็ดแม่งใช้ได้ตลอดจริงๆนะเนี่ย คืออยากเราใช้ทีมอื่นไว้แต่ผมไม่รู้ว่าใช้ทีมอะไรเว้ยเพราะผมไม่มั่นใจในทีมอื่นเท่าทีมนี้ คือผมมั่นใจในทีมนี้เพราะว่ามันหลบได้ไง มั่นใจในทีมนี้คือโอกาสหลบมันสูงไงมั่นใจมากๆแล้วยังมีด่านอื่นๆอย่างเช่นด่านโบลี่เนี่ยอาจจะต้องใช้แบบโกก็อตนะครับและคนบอกต้องใช้โกก็อต อี ซี เอ ซึ่งก็ อันนี้ก็ต้อง ดูกันอีกที ใช้เลยแล้วกัน ไม่รอแล้ว อืมไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
オラは別に
ไม่รอแล้ว
正義のヒーローでも何でもねえ。
นันเดโมเน เอนโดนา
けんどな、仲間を傷つけるやつは
やつを
許さ
許さねえぞ โอ้ ต่อย เรียบร้อยสามล้านแปดครับอืม damage นี่ damage นอนๆเลย โอเคต้องให้เบไปก่อนใช่ไหมเบไปก่อนถ้ารอบนี้เบน่าจะแทงได้อยู่ เทียบกับตัวอื่น ได้ โอเค ส่วนอันนี้โอ้ยให้สีเหลืองเก็บอะ เงยไม่เป็นไร เรามีสลักมันจะมี regeneration มาวะ โอ้โหไปห้าหมื่นเลยเว้ย ดีแล้วผมกดใช้ไปแล้ว ดีแล้วกดใช้ไปแล้ว ใช้ไปถ้าแบบรอนานกว่านี้คงไม่ได้ใช้โอ้ยลด defense ได้สวยครับ อย่างน้อยลด defense ได้เรายัด damage มันได้อยู่ ถ้ารอบไหนมันลดอะไรอย่างนี้ไม่ได้มันจะยากครับถ้าลด defense ได้ผมว่าโอเคง่าย โอ้โห โอ้โหดูมันทำโอ้ <laughs> ดูมันทำ ดูมันทำ มาไม่ตายไม่ไม่ตายตรงโกคูวะ ไม่ตายตรงโกคูหน่อยสิ ตีต้องเยอะไม่ใช้เป็นอะไรฮะตีตั้งเยอะไม่ใช้แล้วไม่ เฮ้ยแล้วไม่ไม่เบิ้ลหน่อยเหรอ ไม่เบิ้ลหน่อยเหรอ เดี๋ยวก่อนไม่เบิ้ลหน่อยเหรอ ตอนแรกนึกว่าจะเบิ้ลโอ้โหหายเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้ย ตาย โอเครอบนี้เหลืองเยอะครับเพราะฉะนั้น ใช้ไปโอ้มี skill regen อีก ไม่เดียวซะเลยนะไม่เดียวซะเลยนะไม่เดียวซะเลยนะ ไม่ดีนะไม่ดีไม่ดีเอาซะเลยนะ รุบ เฮ้ยได้ก็ครั้งหมดแน่ๆโอ้โหรอบนี้มันฮิวสองล้านว่ะ โอ้โห นี่เองฮิวน่าเกลียดจังเลยอืมฮิวน่าเกลียดเกินไปไหมเอง อืมฮิวก็น่าเกลียดเกินไปไหมเอง เออ ฮิวน่าเกลียดน่าน่าน่าแม่งใช้อีกแม่งใช้อีกดอกแต่ไม่เป็นไรเรามี ยู ไอ หลบ พลังแห่ง ยู ไอ จะลงทันแกเองแม่งไม่เข้าเลยยาโอเคได้อยู่โอ้ถือว่า stack มาดีพอแล้ว มาบุเท่าเต่าจัดการเลยครับ มามุเตนโลชิ อืมเจ็ดแสนอย่างเบา โอเครอบนี้รอบสุดท้ายที่จะต้องชนะ ไปเลยครับตัวแรก ทำให้ตาใหญ่ ตรงนี้ โอเค ชึบปึ๊บ อืม ดอกครั้งหมด แม่ปิดเกมเหมือนคลิปที่แล้วครับ ปิดเกมเหมือนคลิปที่แล้วโด
本気を見せてやる。
ดกคู หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ซุยโยกุโซ
全力でいくぞ。
ปิดเกมครับโกคู ปิดเกมด้วยโกคู ยู ไอ บอกเลย ไม่ยาก is not hard เท่าไหร่ ไม่ยากเท่าไหร่หรอย เออนี่ไงล่ะ <laughs> เจ็ดล้าน จบครับ Red Zone Easy Easy Red Zone ว่ะ Easy โอเคก็จบไปกับอีกหนึ่งด่านกับ Red Zone กันกันใน part แรกครับผม part สองเดี๋ยวน่าจะตามมาทีหลังครับผมนะ น่าจะมาแบบ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะมารายอาทิตย์เหมือนเอ่อ เหมือนของเทพทำลายล้างหรือเปล่า ก็คอยติดตามกันไปนะครับ แต่ว่าเราผ่านหมดแล้วครับสำหรับ Red Zone ในวันในรอบนี้นะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปแต่มีฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจผมทำคลิป Dokkan Battle ต่อไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเข้า Discord และอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยล่ะนะครับ เอ้ยอย่าลืม กดอ่ะกดไลค์ Discord เฉยเลยอ่าอย่าลืมเข้า Discord ด้วยอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมไปติดติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับ และใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มเอ่อด็อกคังนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างได้เลยอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ข้อมูลแล้วก็ กาชาใหม่ข้อมูลกาชาอะไรอย่างงี้ก็อยู่ในนั้นแล้วนะครับผมนะแอดมินได้แจ้งอะไรอย่างงี้หมดแล้วนะฮะใครไม่ได้เข้ากลุ่มก็เข้าเลยนะครับผมนะลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับผมไว้เจอคลิปหน้ากันครับ